หลายคนหมดเงินมาเยอะกับการรักษาฝ้า เลเซอร์ ใช้เคาน์เตอร์แบรนด์ ไปรักษาที่คลินิกตามที่เพื่อนแนะนำฝ้าก็ยังไม่ดีขึ้น แถมยังเยอะมากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าท่านรักษาผิดวิธีนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าฝ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ฝ้าจริงๆเขาก็อยู่ที่ผิวหนังชั้นในลึกๆของเรานะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาได้รับสิ่งกระตุ้นจากพวกแสงแดด จากการที่เราไปทำเลเซอร์ จากการใช้ครีมที่มีสารไฮโดรควิโนนนะคะ จากการใช้โทรศัพท์มือถือจากมลภาวะต่างๆนะคะ จะทำให้เกิดฝ้าขึ้นมานะคะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้จะไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีผิวให้ทำงานผิดปกตินะคะ และเขาจะดันเรียงตัวขึ้นมาข้างนอก รอยที่ข้างหน้าดำๆที่เราเรียกว่าฝ้านะคะ การที่เราจะหาครีมที่มารักษาฝ้านะคะ เราต้องดูก่อนว่าครีมนั้นมีนวัตกรรมนาโนไหมใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างน้อยต้องมีสารสกัด 50 ชนิดขึ้นไปนะคะ วันนี้ที่จะมาแนะนำแค่ 4 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใช้สบู่น้ำแร่ธรรมชาตินะคะ สบู่ตัวนี้จะช่วยดีท็อกผิวนะคะ อย่างกรณีที่หน้าเราที่ใช้สารที่มีสารไฮโดรควิโนนมานะคะ เขาจะช่วยดีท็อกผิวหน้าของเรานะคะ จะบำรุงรักษาเซรามายที่ผิวหนังของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ จะไม่มีส่วนผสมของไขมันสัตว์ จะมี กลีเซอรีนนะคะ จะทำให้หน้านุ่มนะคะ ใช้แล้วหน้าจะไม่ตึงนะคะ เมื่อเรา ทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้อาหารผิวด้วยแอตตาเซรั่มนะคะ แอตตาเซรั่มตัวนี้จะมีตัวแอตตาแซนทีนนะคะ แอตตาแซนทีนนี่จะมีประสิทธิภาพสูงในการต่อต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่านะคะ มากกว่าวิตามินอ e ถึง 550 เท่านะคะ แล้วจะมีตัวแพนทาไวทีนนะคะ จะช่วยกักเก็บน้ำที่ผิวของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ผิวเราจะอุ้มน้ำฉ่ำวาวนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นพิโก้นะคะ พิโก้นี่จะเป็นโมเลกุลเล็กๆ จะลงไปบำรุงรักษาถึงผิวหนังชั้นในนะคะ เมื่อเราให้วิตามินผิวแล้วนะคะ เราก็ต้องรักษาฝ้านะคะ ขจัดวงจรฝ้าด้วย นาโน มอยเจอไรเซอร์ GP4G ตัวนี้นะคะ GP4G ตัวนี้จะช่วย ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะ แล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ แล้วเขาจะเป็นนาโนนะคะ จะซึมลึกเข้าไปรักษาฝ้าถึงผิวหนังชั้นในลึกถึงระดับ DNA นะคะ เมื่อเราตัดวงจรฝ้าแล้วนะคะ ฝ้าเก่าหาย ฝ้าใหม่ก็ต้องไม่ให้เขาเกิดมานะคะ ด้วยการสกัดกั้นด้วย ครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดเราก็ต้องดูว่าครีมกันแดดนั้นมีค่า SPF 50 ไหมนะคะ แต่ของเรามีค่า SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ แต่จริงๆกันได้ถึง 131 เท่านะคะ แล้วเป็นกันแดดแบบ physical นะคะ ทาแล้วสามารถออกแดดได้เลยนะคะ ระหว่างวันเราก็ไม่ต้องเติมครีมกันแดดนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เขาจะมีไทเทเนียมที่เป็นฟิล์มบางๆ ที่ปกป้องผิวของเรานะคะ แล้วก็จะป้องกัน UVA UVB IR นะคะ จะสะท้อนแสงออกไปเลยนะคะ จะไม่ให้อมผิวที่อมแดดไว้ที่ผิวหน้าของเรานะคะ ที่ผิวของเรานะคะ เมื่อเรา ทราบสี่ขั้นตอนแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ให้พิมพ์สนใจไว้ที่คลิปด้านล่างนี้นะคะ จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ คอยให้คำแนะนำปรึกษาทุกท่านนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ